สวัสดีค่ะ วันนี้จุนจะพามารู้จักประเภทของผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ประเภท เราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่ากิฟฟารีนมีสินค้าทั้งหมด สองพัน รายการ แต่ว่าจะมีสักกี่คนที่รู้ว่ามันจัดเป็นประเภทแล้วได้กี่ประเภท จุนก็จัดเอามาเป็นประเภทได้ทั้งหมด เจ็ด ประเภทนะคะ มีผลิตภัณฑ์เพื่อความงามและของใช้ส่วนตัว พวกแชมพู โลชั่น แปรงแต่งผม ครีมโกนหนวด อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องสำอาง ก็จะมีพวกลิปกลอส แป้งแข็ง ครีมรองพื้น เมคอัพเซ็ต เป็นต้นนะคะ แล้วก็ของใช้ในบ้านก็อย่างเช่น มีเอือกกรองน้ำ เครื่องกรองน้ำ เครื่องฟอกอากาศ เบาะรองนั่ง ชุดเครื่องนอน โคคิน เป็นต้น สินค้าบางอย่างก็เป็นสินค้าที่เป็นพันธมิตรนะคะ ที่กิฟฟารีนกับบริษัทอื่นเนี่ย แบบเขาร่วมกันที่จะเอาสินค้าของอีกบริษัทหนึ่งนะมาขายในกิฟฟารีน แล้วก็เมื่อซื้อสินค้าแล้วก็จะได้ พี วี ได้ปันผลคืนมาด้วยนะคะ ก็เป็นสินค้าที่เราใช้ในบ้านทั่วไปเลยใช่ไหม พวกเครื่องนอนต่างๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตเนี่ย ก็จะเป็นพวก แอสตาแซนทิน แคลดีแม็ก หกร้อย ไฟโตวิต เป็นอาหารเสริมต่างๆนะคะ สินค้าประเภทนี้จะได้ พี วี เต็มเลยนะคะ พี วี ก็คือ price value นะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้จักต่อไปว่า price value ก็คืออะไรแบบขยายความแบบกว้างๆ ตอนนี้ก็รู้แค่ว่า สินค้าที่เราซื้อแล้วเอามาคิดคะแนนนะคะ ตัว price value เนี่ย แล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหาร ผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยจะ พี วี ไม่เต็มนะคะ จะเป็นพวกเส้นหมี่ แป้งข้าวเจ้า น้ำพริกเผา คุกกี้รสเนยสด คุกกี้รสสตรอเบอรี่ คุกกี้รสกาแฟนะคะ จึงก็ลองกินมาหมดทุกรสแล้ว อร่อยมากเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยส่วนใหญ่ก็ได้ พี วี ไม่ค่อยเต็มนะคะ เพราะว่าต้นทุนการผลิตเขาเนี่ยอาจจะสูงก็เลยทำให้ได้กำไรไม่มาก ก็เลยได้ปันผลน้อยนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรก็ได้ พี วี ไม่เต็มเหมือนกัน ก็คือพ่อจุนเนี่ยเคยขายพวกปุ๋ยเคมี ปุ๋ยชีวภาพอะไรพวกนี้นะคะ พ่อบอกว่าเอาไปขายให้ชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านใช้แล้วมันแบบได้ผลผลิตที่ดีมาก คือเขาบอกว่ามันเข้มข้นกว่าท้องตลาดนะคะ ในราคาที่เท่าๆกัน แถมได้เงินปันผลคืนด้วยนะคะ ก็ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก แล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยขายนะคะ ก็อย่างเช่น พวกแผ่นพับใบปลิวต่างๆ แคตตาล็อกภาษาจีน แคตตาล็อกภาษาอังกฤษ แผนการตลาดภาษาอังกฤษ โบรชัวร์ ปุ๋ยสำหรับใช้สำหรับต้นอ้อย ปาล์ม ปุ๋ยสำหรับทุเรียน ปุ๋ยสำหรับข้าว ข้าวโพด อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ปัจจุบันเนี่ย คือเทคโนโลยีเนี่ยก้าวหน้าไปไกลใช่ไหมคะ กิฟฟารีนเขาทำเว็บไซต์ กิฟฟารีน ดอท คอม เราสามารถที่จะไปค้นคว้าในนั้นได้ ทำ กิฟฟารีน Official ใน Facebook นะคะ ทำ กิฟฟารีน แอปพลิเคชัน ทำ กิฟฟารีน Expert ที่จุนพูดมานี่คือเป็นแอปพลิเคชัน กับเป็นเว็บไซต์ สามารถแบบหา keyword นี้ได้จาก Google เลยนะคะ แล้วก็มีพวก ไลน์ นะคะ ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้ YouTube ก็มีนะคะ คือเราอาจจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยขายเช่นโบรชัวร์แล้วเนาะ เพราะว่ามันความรู้ทั้งหมดอ่ะมันอยู่ในโทรศัพท์เราแล้ว เราก็เลยไม่ต้องแบบพกกระดาษไปแจกชาวบ้านอย่างเงี้ย เพราะว่ามัน มันก็แบบ แต่ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ บางที่อาจจะไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ เราก็อาจจะต้องเอาโบรชัวร์ไปเนาะ แล้วคราวนี้เรามาขยายความว่าผลิตภัณฑ์เพื่อความงามและของใช้ส่วนตัวเนี่ย หลักๆเนี่ย จะมีประเภทไหนนะคะ ก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ กิฟฟารีน ดอท คอม เลยนะคะ ตามนี้เลย ก็ค้นหาใน Google เลยนะคะ ก็จะมีพวกดูแลช่องปาก แปรงสีฟัน ยาสีฟัน มีน้ำหอม มีผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า มีผลิตภัณฑ์สำหรับทารก แล้วก็มีผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กด้วยค่ะ พวกแชมพู ครีมนวดผม ครีมทาผิวสำหรับเด็กเลยนะคะ ก็มีแปรงสีฟันด้วย จุนก็ใช้แปรงสีฟันของเด็กนะ เพราะว่าจุนรู้สึกว่า เออ มัน มันไม่ค่อย มัน มันเหมือนมันเหมาะกับสรีระปากเราอะ พอเราใช้อันใหญ่แล้วเราเหมือน มันไม่ค่อยถนัดเลือดชอบไหลอย่างเงี้ย เราก็เลยใช้ของเด็กนะคะ ก็มีความละมุนละม่อมกับปากตัวเองดีนะคะ ต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะ ก็มีหลายอย่างเลย แม่จุนบอกว่าเขาชอบหมวดนี้ที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาซื้อมาใช้แบบเกือบทุกชนิดนะคะ ก็มีกามอรัส คิสรีน ชีส วิสเทนซี แอคทีฟยัง เราก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะชอบประเภทไหน ถ้าเราเจอแบบ กลุ่มลูกค้าที่เขาอาจจะมีสตังค์หน่อยอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเสนอเป็น เอ่อ เป็นไฮโดรคริสตัลให้เขาก็ได้นะคะ เพราะว่าสินค้าของกิฟฟารีนเนี่ย แต่ละประเภทเนี่ยจะมีราคาที่แตกต่างกัน เป็นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอแบบลูกค้ากลุ่ม C แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์หนึ่ง กลุ่ม D ก็ผลิตภัณฑ์หนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ เราต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งว่าผลิตภัณฑ์ไหนเหมาะสำหรับลูกค้ากลุ่มไหนนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของใช้ในบ้าน อย่างเช่นพวก อุปกรณ์ ที่ใช้ในซักผ้า ล้างผัก ล้างจานนะคะ จุนชอบแบบน้ำยาล้างผักมาก เพราะว่ามันแบบ มันออร์แกนิกอ่ะ มัน มัน มันดีต่อสุขภาพจริงๆอ่ะ มันไม่มีสารตกค้างในผัก แล้วก็ล้างได้อย่างสะอาดหมดจด คือมันเข้าปากแล้วมันไม่เป็นอันตรายอะค่ะ อ่า แล้วก็จะมีพวกเครื่องกรองน้ำไส้กรอง คือจุนสังเกตเห็นเนี่ย เครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนเนี่ย คือ คือมันจะดีตรงที่ว่าแบบบางตัวน่ะใช้งานได้ถึงสองปีเลยนะคะ ไส้กรอง คือเราไม่ต้องซื้อบ่อยอะ แถมราคาก็แค่หมื่น หมื่นกว่าบาทอะ มัน มันแบบ มันราคาเท่าท้องตลาด แต่ว่าคุณภาพมันดีกว่า แถมมันได้น้ำแร่ที่ ที่แบบมี สารสำคัญที่ร่างกายต้องการนะคะ แบบเยี่ยมมาก เครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนนะคะ แนะนำเลย แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตนะคะ ที่จุน ชอบ ก็ตัวนี้เพิ่งออกใหม่วีแกนนะคะ เป็น โปรตีนจาก จากพืชนะคะ เหมาะสำหรับ คนที่กินมังสวิรัติกินเจนะคะ จุนก็เอาให้พ่อกินด้วยตัวนี้ กินแล้วก็แบบมีแรงทำงานตื่น ตื่นง่ายนะคะ แบบสารอาหารก็ได้รับ แบบถึงเซลล์มากขึ้นอะรู้สึกว่าอิ่มนานขึ้นอะไม่กินจุกกินจิกนะคะ ตัวนี้แนะนำเลย แล้วก็มี พวกลูกอม ยาแผนโบราณ ยาสามัญประจำบ้าน เครื่องดื่มต่างๆ แบบเครื่องดื่มน้ำผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพ อย่างเช่นปัญจภูตะ น้ำทับทิม น้ำส้ม น้ำดอกกุหลาบ อย่างนี้นะคะ ลองไปศึกษาดูค่ะ มี มี มีอาหารเสริมหลายอย่าง ต่อไปเป็น ผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ อาหารเนี่ย ก็เป็นของที่เราใช้ในครัวเรือนของเราเลยนะ เครื่องปรุง เบเกอรี่ แล้วก็แบบโปรตีน โปรตีนที่แบบผสมคอลลาเจน จากปลาทะเลน้ำลึกอย่างเงี้ย แบบใช้สำหรับคนที่ใช้ควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็มีน้ำมัน น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว ที่แบบดีต่อสุขภาพนะคะ มีสารอาหารที่ ที่ร่างกายต้องการ หมวด หมวดต่อไปก็คือหมวดการเกษตร สินค้าการเกษตรเนี่ย ก็จะมี มีหลายขนาดนะคะ เป็น หนึ่ง ลิตร ห้า กิโลกรัม ยี่สิบ กิโลกรัม คือสามารถซื้อได้ ท-, ทีละเยอะๆก็ได้ ก็จะได้ปริมาณที่แบบว่าถูกลงนะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างโบชัวของกิฟฟารีนนะคะ โบชัว ที่ถ้าเราปลูกมะนาวเราต้องใช้ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ ช่วงบำรุงต้น ช่วงสะสมอาหารออกดอก ช่วงขยายลูก ช่วงเร่งน้ำหนักอย่างนี้นะคะ นี่มีโบชัวสำหรับใช้ ดูแลทุเรียนด้วยนะคะ คือเราไม่ต้องแบบไปค้นคว้าอะไรมาก คือเราดูโบชัวนี้แล้วก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยของกิฟฟารีนได้แล้วนะคะ อันนี้ก็โบชัวข้าวนะคะ ใครปลูกข้าวก็ลองซื้อผลิตภัณฑ์ตามนี้ แล้วก็ไปลองใช้ดูนะคะ เราก็ได้ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีน วันนี้เราก็ได้รับรู้แล้วนะคะว่ากิฟฟารีนมีผลิตภัณฑ์ สองพัน รายการเนี่ยจัดประเภทได้ทั้งหมดกี่ประเภทก็ตามนี้นะคะ แต่ว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยเราจะไปเจาะลึกเรื่องผลิตภัณฑ์ ต่อนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ
เมื่อเป็น member กิฟฟารีนแล้ว ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค หรือในรูปแบบนักธุรกิจสำหรับท่านที่เลือกเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย ดังนี้ค่ะ ท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ในราคาลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์